สวัสดีครับผม Leeporter มาอีกแล้วรีซอร์ครับ เช่นเคยสัปดาห์นี้นะฮะ จะพาไปดูแมตช์คลาสสิก ที่แมนยูถล่มใคร ใครนะ สโต๊กซิตี้
It's a big moment for Stoke City to walk out
5-0 เล่น ที่บ้านของแมน ยูคือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
onto this field, the theatre of dreams.
รีสอร์ทแอนด์สปานะครับผม 15 พฤศจิกาย นนะฮะ
Manchester United badly need the win here.
นี่โรนัลโดอยู่เซอร์ก็อยู่คิดถึงเซอร์ เห็นเซอร์แล้วนึกถึงพ่อเหมือนเซอร์
You can never second guess Cristiano Ronaldo.
เป็นพ่อ
Will he go for goal?
โรนัลโดครับมา
Will he try and dink this into the likes of Berbatov and John O'Shea?
วางฟรีคิกตรงนี้ knuckle ball ยิง ลูก นี้ฮุกโอ้
It's Cristiano Ronaldo.
ยเรียบร้อยแสกมือเขาเรียกว่าแสกมือเรียก
He has gone for goal!
ว่าแสกหน้าแสกมือไอ้เหี้ยทุบมือ
And he's done it! A century of Manchester United goals for Cristiano Ronaldo.
แตกไอ้สัตว์ เป็นมวยแล้วมึงเข้าหน้าดั้งหักหมดไอ้เหี้ย นี่ครับ ยิง knuckle ball นี่โค้งโค้งซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหจะปัด
Fantastic finish, a trademark free kick, and 100 reasons why he
จะปัดปัดไม่ ออกคริสเตียโน่บอกว่า 1-0 1-0เฟอร์กี้ครับยังคงเครียด
is fast becoming a legend at Old Trafford.
อยู่เฟลเชอร์ให้ไปที่เบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟได้
United making the breakthrough early on in this game.
ไป
Built on it
โรนัลโดชี้ไป จี้ไปจี้ไปให้มาที่
the Stoke City. Might do now though, Ronaldo.
คาริกอย่าบอกนะว่าคาริกจะยิงโอ้
Carrick breathing space.
ยิงคมเป็นศูนย์หน้า
What a terrific goal
เลยยิงคมกับไอ้นั่นอีกใครวะ
from Michael Carrick.
ช่างแม่ งอะ
Manchester United have breathing space right on half-time.
เนี่ย โอ้โหยิงด้วยเท้าซ้ายยัดเสาแรกเรียบร้อยครับ 2-0 แมนยูโหมาเคลื่อนคาริกสุดยอดไตเวสก็อยู่ตอนนั้น ใครเนี่ยโอเชให้บอลคืนมาที่เฟชเชอร์ยัดไปที่
Darren Fletcher.
เตเวสแรง มาเบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟบอล
It's Carlos Tevez.
เรียบร้
Berbatov again.
อยโอ้โหดิมิท่าเบอร์บาตอฟครับแมนยูชุดนั้นแม่งโคตร
Finishes superbly. Surely now that's game over.
สุด ยิ่งดูยิ่งคิดถึง แมนยูชุดนั้นจริงๆ
Manchester United
ไอ้เหี้ยทุกวันนี้ไม่ได้เรื่องครับ ผม
as they bid to hold on to this Premier League crown.
3-0 แล้ว เบอร์บาตอฟอีกทีนึงแทงมาให้กับใครอะเวลเบกก็ยังอยู่หูยซาฮาด้วย ซาฮาเวลเบกยิงไกลเฮ้ยโอ้โห
Oh, that is magnificent!
ไอ้เหี้ยมึงเก่งขนาดนี้เหรอวะ
What a way to announce your arrival on the Premier League stage.
นี่นี่นี่ หน้ามึงเนี่ยมั่นหน้า ตลอดไอ้สัตว์
Take a bow, Danny Welbeck.
เหี้ยทุกวันนี้จะไม่มีทีมเล่นไอ้เหี้ย
Born in Manchester, bred in Manchester, he scores for Manchester United.
โอ้ยิงใส่ก้อย โคตรสวยครับลูกนี้เสียบใต้ คานครับ 4-0 เปอร์นี่
And a few words from Sir Alex Ferguson to Carlos Tevez saying, maybe that's how it can be done.
ยิ้มไม่ หยุดเลย ชมลูกชายด้วยโรนัลโดมาอีกแล้วท่า เดิม
Ronaldo sets himself.
เรียบร้อย ครับดูครับลูก
Spoke out by almost an 8-man wall.
นี้จะเป็นยังไงถ้าเอามาให้ดูเนี่ยไม่เข้าก็ไม่น่าเอามาให้ดูหรอกแล้วก็เข้าจริงๆ
It's Ronaldo!
แต่ไม่ใช่นะเขาบอกครับเป็นหลังเท้าใส่ป้องโค้งเข้าเสา
It's 5-0 to Manchester United.
แรก
Was there ever any doubt
เอ้ยเสาสองหรือเสาแรกวะอย่าง เงี้ย
where that ball was ending up?
น่าเสาสองเอ้ยเสาแรกป่ะเสาแรก 5-0 ครับแมนยูเรียบร้อยโอ้โหสุดคลาสสิกจริงๆ
Manchester United are back in business.
ใครที่ย้อนไปดูเกมพวกนี้จะคิดถึงแมนยูมากๆนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นแมนยูนั้นไม่เหมือนสมัยก่อนเลยตัวผู้เล่นก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
A five-star display.
ยิ่งดูยิ่งคิดถึงครับก็หวังว่าแมนยูเราจะกลับมา เติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็นี่นะครับแมตช์คลาสสิกครับแมนยูชนะสโต๊กซิตี้ไป 5-0 ครับผม Leeporter วันนี้สนุกมากๆเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอก
ยังไงกัน
แฟนๆของ Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้อง
ครับผม
จากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ Subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
Subscribe เสร็จต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม